อันดับที่ ห้า อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ทำรายได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยล้านห้าแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยห้า บาท ด้วยความงดงามทางธรรมชาติอันหลากหลาย อากาศเย็นสบายตลอดปี และจุดเด่นมากมาย ที่ทำให้ที่นี่กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยวอย่างมหาศาล เมื่อได้มาเยือนดอยอินทนนท์กิจกรรมที่พลาดไม่ได้ คือการพิชิตยอดสูงสุดแดนสยาม การเดินป่าศึกษาธรรมชาติที่กิ่วแม่ปานและอ่างกา สักการะพระมหาธาตุคู่ รวมถึงการชมน้ำตกวชิรธาตุที่สวยงามตะการตา นอกจากนี้ยังสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนและการเกษตรที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ต่อด้วยการชมนาขั้นบันไดบ้านแม่กลางหลวงที่งดงามราวกับภาพวาด นอกจากนี้ดอยอินทนนท์ยังเป็นสวรรค์แห่งความหลากหลายทางชีวภาพที่นี่เต็มไปด้วยสัตว์ป่าหายาก ไม่ว่าจะเป็นนกกว่า สามร้อยแปดสิบ ชนิด เลียงผา เก้ง และสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ กับสัตว์เลื้อยคลานอีกมากมาย รวมไปถึงพืชพันธุ์เฉพาะถิ่นที่โดดเด่นอย่างกุหลาบพันปีบนยอดเขาสูง มอสและเฟิร์นยักษ์ที่สร้างบรรยากาศป่าดึกดำบรรพ์อีกทั้งพืชเมืองหนาวหลากหลายชนิดที่ปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศเย็นเฉพาะตัวของดอยอินทนนท์ที่สำคัญอุทยานแห่งนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันทั้งบ้านพักและจุดกางเต็นท์ร้านอาหารหลายจุดและศูนย์บริการนักท่องเที่ยวทำให้ผู้มาเยือนสามารถเที่ยวชมธรรมชาติและทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างสะดวกสบายด้วยทุกองค์ประกอบเหล่านี้ไม่ว่าคุณจะเป็นนักท่องเที่ยวสายลุยครอบครัวคู่รักหรือผู้ที่ชื่นชอบธรรมชาติดอยอินทนนท์ก็ยังคงเป็นจุดหมายยอดนิยมตลอดกาลอันดับต่อไปกำลังรอคุณอยู่รับชมต่อได้ที่ช่องทาง youtube ของเรา niCH Space